นั่งกอดเขาน้ำตาไหลลงแก้มยาวยาวเบิดแล้วเด้อความสาวถูกผู้บ่าวใจร้ายยำยี เสียแรงที่ใจ เชื่อมั่นในตัวของพี่กลับเห็นความสาวน้องมี ค่าเพียงของเล่นใจอาย น้องมันคนง่ายเกินไปอายบ่เห็นค่า ยามต้องการจึงมีราคาสมปรารถนาแล้วป้าน้องทิมที่ยอมง่ายๆอายรู้ไหมพอน้องหักจริง คิดหรือว่าลูกผู้หญิง บ่ฮักจริงจะยอมเสียตัว นางกอดเขาให้เหลือใจ เจ้าของใจง่ายลงเชื่อน้ำคำผู้ชายหลายใจจนยอมเสียตัว เมามัวงมงายกับผู้ชายที่เห็นแก่ตัวเมื่อเจ็บจึงรู้สึกตัวว่าอายตัวน้องมา ตลอดนั่งกอดเขาให้
เช็คเช็ค
เสียใจเสียตัว
เช็คเช็คไปด้วยนะครับรีวิวไปด้วยนะครับนี่ขออนุญาตปรับเสียงไมค์ก่อนนะครับ เช็คสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ลืม low cut นี่ครับ low cut 80 เฮิร์ตซ์ลดไปถึง 26 dB เสียงกลางเนี่ยนี่บอกว่าเสียงก็จะชัดขึ้นมาไม่กวนเสียง low ครับสำหรับชุดนี้อ่ะสวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้โปรดีทีเด็ดอีกหนึ่งเซตขยับขึ้นมาอีกหนึ่งชุดชุดนี้4x4 79,900 บาทมาดูชุดนี้มีอะไรกันบ้างที่ความเหมือนที่แตกต่างสำหรับ ชุดวัยรุ่นสร้างตัวต่างๆมีความเหมือนที่แตกต่างแต่ละชุดนี่คือแตกต่างกันอย่างไรแต่ละชุดมีความเหมือนที่คล้ายๆกันอย่างไรนี่เรามาดูความแตกต่างกันนะดังสโลแกนที่ว่าความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานีไม่มีชุดไหนที่ดีสุดแล้วก็ไม่มีชุดไหนที่มาตัดสินใจว่าชุดนี้ดีชุดนี้ไม่ดีสิ่งที่จะตัดสินใจว่าชุดไหนดีสุดสำหรับ เครื่องเสียงก็คือตัวเราเองนะเราพอใจในชุดไหนเราพอใจในจุดไหนก็คือนั่นแหละคือสิ่งที่ดีสุดสำหรับเราแล้วสำหรับความพึงพอใจสำหรับเรานะคือมาตัดสินใจว่าชุดนี้ดีสำหรับเราก็โอเคครับก็เลือกชุดนี้นะฮะนะ4x4 79,900 บาทมีอะไรกันบ้างมาดูกันครับวันนี้นี่นะครับนี่ มาดูที่ power amp ก่อนครับวันนี้ นะฮะมาดูที่ power amp นี่ครับนี่ตัวนี้เด็ดๆเลยครับตัวนี้ครับนี่เป็น MT 800 ทั้งหมด 2 แท่นเลยตัวนี้ชุดนี้ 79,900 บาท MT 800 ทั้งหมด 2 แท่นแล้วนี่ตัวนี้ขับ sub bass ตัวนี้ขับเสียงกลางขับที่ 4 โอห์ม channel ละ 2 ใบ Equalizer 31 band 2 ชั้นนะครับนี่นะครับมี 31 band 2 ชั้น แล้วก็มี cross ไมลอยรุ่น ตอง 9D ตัวนี้จูนขึ้นได้สแกนขึ้นได้ครับนี่จูนขึ้นได้สแกนขึ้นได้ นี่นะครับมีสัญญาณ สัญญาณขึ้นนะครับสัญญาณAF นะครับเดี๋ยว channel ต่างๆนี่แล้วก็เลือกขึ้นต่างๆ IR ต่างๆแล้วสแกนขึ้นได้ตัวนี้ปลั๊กไฟรุ่น PSC 810 USB ครับนี่มีสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้แล้วก็โชว์โวลต์แล้วก็แรงขนาด 12U 3 ฝา ฝาหน้า ฝาบน ฝาหลังมุมอลูมิเนียมนะครับนี่มุมอลูมิเนียมนะครับนี่ทั้งหมดหนึ่งตัว แล้วก็มิกเซอร์เป็นรุ่น 4 Channel เอามิกเซอร์ 16 Channel ขอไป 4 parametric ว่าจะว่า 4 parametric กับ F 4 parametric นะครับนี่แล้วก็ 4 aux เอฟเฟกแท้ปุ่ม on off ครบเซตทุกอย่างครับเดี๋ยวนี้ ปุ่ม on off 16 Channel 4 group เอฟเฟกแท้ USB Bluetooth ครบเซตหมดทุกอย่างแล้วก็คอมเพรสเซอร์อีก 8 Channel นะครับนี่ low cut ได้ถึง 80 เฮิรตซ์ นะครับนี่ลบไปถึง 26 dB นะครับนี่ครบเซตเลยสำหรับฟังก์ชันตัวนี้แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีก ตู้ sub bass เป็นเทอร์โบ 18 นิ้ว BV 18 นิ้วลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการ มาดูดอกกันครับดอกครับนี่ ดอกเป็นรุ่น 18 Pro 2 ตัวนี้นะครับ ดอกเป็น 18 Pro 2 นี่ ID 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้ว 18 Pro 2 นะครับโค้งรอดูครับนี่ความแข็งแรงทนทานดูหนวดกุ้งครับนี่ ดูสายพานใหญ่ๆครับตัวนี้ แล้วก็มีที่ล็อก นี่ที่ล็อก spider ครับนี่ไว้ 4 นิ้ว 1,200 วัตต์แม่เหล็ก 2 ก้อนที่อยู่ในตู้นี้นะครับ นี่ทั้งหมด 4 ใบ ตู้ sub bass เป็นเทอร์โบ 18 นิ้ว ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับนี่ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับงานสีโจตันที่สวย ไม้อัด 20 มิลตราภูเขาเกรด A นะครับตัวนี้ทั้งหมด 4 ใบ ดอก 18 Pro 2 เสียงกลางเป็น TD 1 1290 400 วัตต์แหลม Unit Com CC network ในตัวนะครับนี่มี network ครบเซตสลับแหลม Unit Com CC network ในตัว เสียงกลางเป็น 12 นิ้ว1คูณ1ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงาน ชุดแขนโรงงานนะครับนี่ชุดแขนโรงงาน หูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งนะครับเพจลมฝน สีโจตัน ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืน ไม้อัด 20 มิลกับไม้ดีทีเด็ด7ชั้นคุณภาพ 20 มิลเต็มนะครับนี่บอกได้ว่าเวลาแขวนขึ้นนี้ไม่หนักจนเกินไปสำหรับไม้ที่เราเลือกใช้ในการทำเสียงกลาง ราคาก็เท่าๆกับไม้ภูเขาเลยนะครับตัวนี้ 20 มิลตัวนี้นะก็ฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ4คูณ4ทั้งระบบ ชุดนี้ระบบสาย 15 เมตร 4 เส้นนะครับนี่ทั้งหมด 4 เส้นครบเซตพร้อมใช้งานชุดนี้ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกัน4คูณ4 79,900 ทั้งระบบครบเซตพร้อมใช้งานก็ลูกค้าที่กำลังมองหา
น้องเฮ็ดหยัง
ชุดเครื่องเสียงอยู่ก็ฝากด้วยแล้วกันชุดนี้นะครับนี่มาดูใกล้ๆครับตัวนี้ ครบเซตทุกฟังก์ชัน ครบเซตทุกรายละเอียดสำหรับชุดนี้นะครับนี่4 parametric power amp 2แท่นสเตอริโอนะก็ครบเซตพร้อมใช้งานระบบสายต่างๆครบเซตก็ชุดนี้ก็แถม T-bar แขวนให้เหมือนเดิมนะครับเป็นเฟรมแขนเหล็กตัวนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มมีแถมให้สายเป็น 15 เมตรสำหรับชุด 79,900 ขอบคุณทุกการติดตามวันนี้ 11 พฤษภาคม ที่อุบลราชธานีต้อนรับบรรยากาศช่วง เทศกาลบุญบั้งไฟช่วงนี้ก็หลายพื้นที่ก็กำลังเตรียมงานประเพณีต่างๆ ก็เดินทางด้วยความระมัดระวังช่วงนี้แล้วกันนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัย 11 พฤษภาคมยามบ่ายๆเย็นๆวันนี้ที่อุบลราชธานีส่งท้ายบรรยากาศยามเย็นวันนี้ก็ส่งท้ายสัปดาห์วันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ก็แม่นละน้องน้องบ่ผู้จบคือเขา เสื้อผ้ากะโต เก่าๆเกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัวอยู่ทง เขาขาวมวยรวย